ถามหน่อยพี่สุอะคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก
เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดี จะไปปล่อยให้อืดอืดมันก็ไม่ได้ก็คือจริงๆได้
นี่
แล้วชุดบางชุดที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วตอนที่แบบว่าก่อนที่จะพบคบกับว่าเราอยากใส่เราอยากใส่ให้สามีเราดูอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดี นี่ค่ะไฟตินี่นะคะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริม
ค่ะทานยังไงอะคะ
พี่สุกินยากไหม
พี่กินก่อนที่จะกินอาหารสิบห้านาทีนะคะ
มื้อไหนคะมื้อไหนก็ได้
จริงๆมื้อไหนก็ได้แต่แต่อย่างพี่พี่กินมื้อเช้า
อ๋อมื้อเช้าเลย
มื้อ
ตื่นเช้ามากินเลย
อาหารวันละมื้อ
ใช่ค่ะพี่กินมื้อเช้าเลยแต่ใครจะกินเป็นมื้อเที่ยงก็ได้นะแล้วแต่หรือจะมื้อมื้อเย็นก็ได้แล้วแต่
มื้อจัดหนักอีกสักมื้อเขากินนี่ก่อนสิบห้านาที
อ๋อก็ได้ได้เหมือนกัน
ใช่
สมมุติวันนี้ก็กินได้สองมื้อได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาติ
แต่มื้อเย็นน่ะดีมาก
ซึ่งแม่ก็ต้องคุมเพราะว่าจริงๆแม่ก็ทำรายการแบบมีชิมอาหาร
เยอะ
ใช่รายการที่แม่ทำอย่างมันก็แบบเนาะบางทีแบบว่าโอ้โหมันเป็นอาหารมาหลอกล่อเราอะ
แม่ทำงานเยอะขนาดนี้แม่เอาเวลาที่ไหนมาดูแลตัวเอง
เจ้ของพี่ก็คือคุณสุนารีอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่สุเนี่ยเราเจอบ่อยมาก
อันนี้คืออะไรคะ
ไฟที่นี่อ๋อเจ้อย่างเงี้ยรู้แล้วอ๋อนี่คือเคล็ดลับของเจ้นี่เองพี่เอามั่งสิขอมั่งขอมั่งเจ้หนูกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
การดูแลตัวเองเนี่ยเบื้องต้นมันจะต้องยังไงบ้างคะ
ที่พี่สุแนะนำพี่ตักมา
ทานยังไงเนี่ยตักทานยังไง
เจ๊สมมติว่าเจ๊ทานข้าวอ่ะสองมื้อเช้าเย็นอะไรเงี้ยก่อนทานข้าวเจ๊ใส่ปากไปเลยหนึ่งเม็ด
โอ้เหรอ
ก่อนมื้ออาหารแค่นั้นเองอ่าตอนเช้ามาใส่ปากเลยหนึ่งเม็ดแล้วก็ทานข้าวเช้าหรือจะเป็นมื้อเย็นใส่ปากไปเลยหนึ่งเม็ดก่อนทานอาหารเย็นแต่ถ้าเจ๊ทานเช้ากลางวันเย็นก็นั่นแหละ
สามมื้อเลยแล้วแต่ว่าจะอยากให้บล็อกแค่ไหน
แต่เราก็ควรทานใส่เข้าปากไปก่อนนะหนึ่งเม็ดก่อนทานอาหารง่ายๆใช้ชีวิตง่ายเลย
แล้วเขามีอย.ไหมคะ
เขาได้ใบรับรองทุกอย่างเรียบร้อย
มีครบทุกอย่าง
มีเลขที่จดแจ้งมีอย.นะคะ
โอ้
อย่างนี้เวลาเราทานแล้วมันจะมีทำให้เราขับถ่ายหรือมีอาการอะไรยังไงไหมคะ
พี่ถ่ายทุกวัน
แล้วถ่ายแบบว่าปรึ๊ดอย่างนี้เลยไหมพี่
ไม่มันไม่ใช่แบบเป็นน้ำโจ๊กจ้านะแต่แต่ถ่ายสบาย
ค่ะถ่ายปกติ
เหมือนเวลาที่เราแบบถ่ายสบายๆไงไม่ใช่แบบถ่ายท้องนะ
อ่าไม่ใช่อย่างนั้น
แบบสบายมากแล้วก็แบบไม่รู้สึกว่ามันบิดมามวนท้องหรืออะไรเลย
เพราะว่ากาวเนี่ยห้าวันถ่ายที
เฮ้ย
เออจริง
ท้องผูกกับเรา
ต้องกินเลย
นี่ไงหนูกำลังสนใจเลยเนี่ยอยากได้เพราะหนูถ่ายไม่ดีอ่ะ
พี่อยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่เอาอะไรที่เข้าปากเนี่ยยากมากอะไรที่เป็นเกี่ยวกับกินเนี่ยพี่จะยากมาก
ทานอะไร
พี่ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ปลอดภัยแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติอะพี่ไม่กินอันนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยพี่ถึงบอกโอ้มั่นใจอะไรเงี้ย
ทายทานได้ไหมไฟที่นี่
ได้หมดเลยหนูก็จับหัวหนูทานด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าวัยลุงวัยรุ่นก็กินได้หมดเลยนะจ๊ะผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดเลยและที่สำคัญมีอย.มี จี เอ็ม พี นะคะ
จริงๆพี่สุเองเนี่ยปรุงอาหารตลอดและชิมตลอดซึ่งจริงๆตอบโจทย์พี่บอกได้เลยว่าพี่ใช้จริงแล้วตอบโจทย์พี่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ากล่องหนึ่งทานหนึ่งเดือนก็ก็หมายถึงว่าถ้าทานวันละเม็ดนะแต่ถ้าสมมุติว่าอย่างสุเองเนี่ยบางทีสุกินเช้าก่อนอาหารเช้าหรือตอนเย็นถ้าจะกินอยากอยากกินอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเออมื้อหนักๆก็กินอีกสักเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือก่อนอาหารสิบห้านาที
ใช่ค่ะ
มื้อไหนที่เราคิดว่าจะจัดหนักก็ได้
ค่ะ พี่ก็ได้ไฟที่นี่นะคะจะกินง่ายด้วยนะคะจริงๆแล้วด้วยวัยของพี่เนี่ย
ระบบเผาผลาญมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนสาวๆ
เนาะเผาผลาญไม่ดีแล้วนะ
กินนิดๆหน่อยๆก็แบบเพละแล้วทานตอนไหนคะตัวเนี้ยค่ะ
หนูกินอ่าพี่หนูกินตอนก่อนอาหารเช้าสิบห้านาที
ค่ะ
หรือว่าตอนไหนที่เราจะจัดมื้อหนักๆกินก่อนสิบห้านาทีได้
ค่ะ
หรือตอนที่จะมีออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเดินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็กินมันจะโอ้มันจะช่วย burn มาก
ค่ะมีอย.ไหมคะ
มีอย.เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ
อันนี้มั่นใจได้
ทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมคะ
ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ออกกำลังกายอ่ะก็อยากจะจะเชียร์ให้ให้ให้ลองทานดูนะคะเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ
ค่ะ